สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาแชร์ไอเดียทำทรงผมน่ารักน่ารักกันนะคะ เริ่มจากมัดผมครึ่งหัวเลยนะคะ แล้วก็มัดอีกท่อนหนึ่งด้านล่างนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แบ่งเขาออกเป็นสองส่วนนะคะ หมายถึงว่าแหวกตรงกลางนะ แล้วก็ดันขึ้นไปค่ะ ดันขึ้นไปรวมกับท่อนบนที่เรามัดไว้นะคะ แล้วก็แบ่งเขาออกเป็นสองซีกแบบนี้นะคะ ให้เขามาเป็นโบเนาะ แล้วก็ใช้กิ๊บนะคะ ติดนะคะด้านบนนะคะ ด้านบนจุกนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ให้เขาเป็นโบแบบนี้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จัดทรงนะคะ โดยใช้มาสคาร่านะคะ จัดแต่งทรงผมนะคะ มาสคาร่าผมสวอนนะคะ ปาดจัดเก็บลูกผมไรผมที่ชี้ฟูนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ จัดทรงให้สวยเป๊ะขึ้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนง่ายมากนะคะ ทรงนี้เนาะ ทรงผมโบใหญ่ๆนะคะ น่ารักน่ารักเนาะ เอาไว้ทำไปเที่ยวหรือว่าออกงานนะคะ ทำง่ายมากค่ะทรงนี้